งากำจัดจะเกิดจากการที่ช้างครับ เป็นช้างตัวใหญ่แล้วตกมัน เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวโมโห สุดท้ายช้างตัวนั้นก็จะเอางาไปกระแทกกับต้นไม้ กระแทก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับ อี พี แรกของครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่องนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในเรื่องของครูตรีมีเรื่องเล่านะครับ ในรายการนี้เราจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมานะครับ เพื่อมาตอบ ถ้าอันไหนที่ผมพอทราบข้อมูลอยู่แล้ว หรือผมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ก็จะนำมาทำในส่วนของครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่องนะครับ โดยวันนี้ที่ท่านผู้ชมผู้ฟังถามกันเข้ามาหลายท่านคือ เครื่องรางที่ผมพูดไปในตอนไม่ว่าจะเป็นกิมกัง เฉลว หรือท้าวเวสสุวรรณ เราจะแยกเครื่องรางกับพระเครื่องได้ยังไง แล้วเครื่องรางคืออะไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนอื่นต้องขอแจ้งอย่างนี้ครับว่า <coughs> ในส่วนนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ ดังนั้นเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ความเชื่อมันจะมีการผิดแปลกไปในแต่ละท้องถิ่น ก็ขอให้ทราบว่าความเชื่อที่ผมนำมาเล่าในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันนะครับ ซึ่งในการนี้นะครับ มีท่านผู้รู้หลายๆท่านให้คำนิยามของพระเครื่องกับเครื่องรางให้เราฟังสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษา เข้าใจง่ายๆ คือถ้ามีรูปพระพุทธรูป ก็แยกเป็นในส่วนพระเครื่อง แต่ถ้าเป็นอื่นๆที่ไม่ใช่มีรูปพระพุทธรูปหรือพระเกจิต่างๆ เราจัดอยู่ในเครื่องรางของขลังนั่นเองครับ ซึ่งเครื่องรางของขลังนั้น เราก็แบ่งได้อีกหลายประเภท แบ่งแบบที่หนึ่งคือแบ่งตามพุทธคุณหรือไสยเวทที่บรรจุลงไปนะครับ เช่น เครื่องรางของขลังบางประเภท จะเน้นด้านเมตตามหานิยม ค้าขายดี เครื่องรางของขลังบางประเภท จะเน้นด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ฟันแทงไม่เข้า อันนั้นคือเราจะแยกตามพุทธคุณหรือไสยเวทที่บรรจุลงไป แต่ก็มีการแบ่งอีกประเภทหนึ่งครับ คือแบ่งตาม หนึ่ง แบบที่มนุษย์สร้างขึ้น สอง ธรรมชาติสร้างขึ้น และ สาม เป็นในรูปแบบของธรรมชาติและมนุษย์นำให้พระเกจิ หรือผู้ที่มีความรู้ด้านไสยเวท เป็นผู้ปลุกเสกเพื่อเพิ่มความเข้มขลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเครื่องรางของขลังในส่วนที่จัดสร้าง โดยเอาวัสดุหรือมวลสารต่างๆมาเป็นตัวแบ่งนะครับ ซึ่งแบบที่หนึ่งอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปจะเป็นแบบที่ มนุษย์จัดสร้างขึ้น โดย ก็จะมีทั้งแบบ โลหะมีทั้งแบบผงนะครับซึ่งในส่วนของแบบโลหะก็จะมีส่วนผสมของทองคำบางที่ก็ใส่นาค <coughs> บางที่ใส่เนื้อเงินบางที่ใส่ทองแดงทองเหลืองตะกั่ว ลงไปจากนั้นก็เอาไปหล่อในเบ้าหรือกดแม่พิมพ์ออกมาเพื่อเป็นวัตถุมงคล ในรูปแบบที่ใช้มวลสารโลหะต่างๆใส่ลงไป นะครับโดยมวลสารนั้นบางทีก็เป็นมวลสารที่หายากเช่นยอดพระเจดีย์ที่หักแล้วหรือ โล่ ดาบ วัตถุโบราณ ที่สามารถเอามาหลอมรวมกันไปเพื่อให้มันเกิดความเข้มขลัง ในส่วนของเครื่องรางของขลังประเภทผง ก็จะมีการนำมวลสารผงต่างๆมาใส่ เช่นผงจาก ดอกไม้บูชาพระผงธูปที่จุดบูชาพระหรือดินจอมปลวกมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือในบางที่ก็ใส่วัตถุอาถรรพ์ลงไปด้วยเช่นดินเจ็ดป่าช้าหรือ สีผึ้งที่มาจากผู้เสียชีวิตซึ่งอันนั้น ก็จะเป็นอีกสาขาหนึ่งซึ่งผมคงยังไม่ได้พูดถึงในเวลานี้นะครับวัตถุมงคลประเภทนี้ ก็จะจัดสร้างตามที่มนุษย์เป็นผู้สร้างแล้วก็ นำไปให้พระเกจิหรือผู้ที่มีความรู้ช่วยปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความเข้มขลัง ส่วนในแบบต่อมาต่อจากแบบที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะเป็นของที่ธรรมชาติสร้างขึ้นครับ ในส่วนของของธรรมชาติที่สร้างขึ้นเราจะเรียกว่าของทนสิทธิ์ ของทนสิทธิ์คืออะไร ของทนสิทธิ์คือของที่เชื่อว่าธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองโดยที่ไม่ต้องปลุกเสก เพราะเชื่อว่ามีความสามารถอยู่ในสิ่งของนั้นๆแล้วเช่นซ้องหมูป่านะครับหรือเขี้ยวหมูตัน หรือเขี้ยวเสือกลวง ซึ่งเป็นความเชื่อ ว่าของพวกนี้มีดีในตัวเพราะว่าหาได้ยากมากไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับโดยคราวนี้เราจะมารู้จักกันว่า ตัวอย่างมีอะไรบ้างในส่วนของของทนสิทธิ์นะครับ ตัวอย่างที่จะพูดถึงในวันนี้เช่นเขี้ยวเสือกลวงครับ เขี้ยวเสือกลวงโดยปกตินั้นเขี้ยวของเสือก็จะเหมือนฟันของสัตว์ทั่วๆไปครับคือมันจะตัน แต่ในส่วนของเขี้ยวเสือกลวงด้านในของฟันจะกลวงเป็นรูเลยครับ เชื่อว่าเขี้ยวเสือชนิดนี้หาได้ยาก ถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็จะทำให้เกิด มหาอำนาจ ยิงฟันแทงไม่เข้า และก็มีด้านโภคทรัพย์ ด้านมีทรัพย์มากนะครับ เหมือนกับการที่ด้านในกลวงเติมทรัพย์ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันเต็ม ก็เลยเป็นความเชื่อตรงนี้ว่า ถ้าใครก็ตามได้เขี้ยวเสือกลวงมาไว้ในครอบครอง ก็จะช่วยให้มีทรัพย์มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับงา งาช้างเนี่ยแหละครับ ที่นิยมกันก็จะเรียกกันสองอย่างคืองากำจัดกับงากำจาย งากำจัดคืออะไร งากำจัดจะเกิดจากการที่ช้างครับ เป็นช้างตัวใหญ่แล้วตกมัน เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวโมโห สุดท้ายช้างตัวนั้นก็จะเอางาไปกระแทกกับต้นไม้ กระแทกกระแทกกระแทก บางครั้งทำให้ปลายงามันหักติดอยู่กับต้นไม้ ถ้าผู้ที่มีความรู้ด้านนี้ก็จะเชื่อว่า ถ้าเอางากำจัดนั้นมาพกติดตัว จะทำให้เกิดเป็นมหาอำนาจ ใครเห็นใครก็เกรงกลัว และมีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็จะเกิดความเมตตา งาอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่างากำจาย หรือเรียกว่างากระจาย งาชนิดนี้เกิดจากการที่ช้างตัวผู้สองตัวครับ เข้าต่อสู้กัน แล้วใช้งาเข้าชนกัน ในตอนที่ช้างต่อสู้ ถ้ามีผู้ที่มีความรู้ด้านนี้หรือพรานป่ามาเจอเข้า พรานป่านั้นก็จะแอบซุ่มดูเลยครับ พอราช้างต่อสู้กัน น้อยครั้งก็จริงแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้คือ งาที่ชนกันจะเกิดการหักและกระเด็นออกมานะครับ บางที่จึงเรียกว่างากระเด็น งากำจัดงากระจายหรืองากระเด็นเนี่ยนะครับ เมื่อตกมาที่พื้นแล้วเกิดการต่อสู้ขึ้นและจบลงแล้ว ช้างแยกย้ายกันไปแล้ว ผู้ที่มีความรู้ก็จะรีบไปเอามาแล้วพกติดตัวไว้ เพราะเขาเชื่อว่างาชนิดนี้จะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ ป้องกันคุณไสย ป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าสู่ตัว และที่สำคัญคือถ้าพกติดตัวไว้ เวลาเข้าป่า สัตว์ป่าสัตว์ดุร้ายจะไม่กล้าเข้าใกล้นั่นเอง ลำดับต่อไปนะครับก็คือเขากวางคุด ซึ่งปกติแล้วเขากวางจะโผล่ขึ้นมาเหนือหัวของกวางตัวนั้นๆ แต่เขากวางคุดคือเขาที่จมอยู่บนส่วนหัว และไม่งอกมาเหมือนเขากวางปกติ มันทำให้เกิดความพิเศษที่คนรู้สึกว่าถ้าใครก็ตามพกเขากวางคุดเอาไว้ จะเป็นเสน่ห์ เมตตามหานิยม ฟันแทงไม่เข้า และมีทรัพย์ มี ด้าน ลาภยศ ด้านโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าใครได้ ครอบครองเอาไว้ แต่บอกเลยครับว่าเขากวางคด หายากมาก เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นน้อยมากจริงๆ อันดับต่อไปนะครับจะเป็นของธรรมชาติ ที่มนุษย์ไปเจอแล้วนำไปให้พระเกจิหรือผู้มีความรู้ ด้านไสยเวทช่วยปลุกเสกขึ้นมานะครับ มีหลายอย่างครับ เช่น นำไม้ไผ่ ไปให้พระเกจิปลุกเสกหรือเขี้ยวเสือ หรือแม้กระทั่งไม้ขนุนไม้อาถรรพ์ต่างๆก็มี โดยที่ผมจะพูดลำดับแรกนะครับ เป็นเครื่องรางที่ได้ชื่อว่า หาได้ยากมากและเข้มขลัง ติดในตำนานเลยครับ คือเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคทาวาส เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานได้ชื่อว่า เป็น จักรพรรดิของเครื่องรางเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการนำเขี้ยวมาแกะอักขระแล้วปลุกเสกอย่างเข้มขลัง ถึงขนาดที่ว่ามีคำกล่าวใครก็ตามพกเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน จะไม่เจอพยันตรายต่างๆ แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมหาอำนาจใครเจอใครก็เกรงใจ รวมถึงมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหาไม่ขาดมือ นั่นคือตำนานเกี่ยวกับความเชื่อของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ลำดับต่อไปที่ผมอยากจะขอนำมาเป็นตัวอย่างก็คือหนุมานแกะ ของหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลครับ หนุมานแกะเนี่ยมีที่มาคือตอนที่หลวงพ่อสุนเป็นพระลูกวัดนะครับ ได้นำต้นไม้สองต้นมาปลูก คือต้นรักกับต้นพุทธซ้อน ท่านนำน้ำสะอาดทำเป็นน้ำมนต์แล้วมารดน้ำต้นไม้สองต้นเนี่ยทุกวัน จนต่อมาต้นไม้สองต้นนี้ก็โตขึ้นเรื่อยๆ จนต่อมาพอหลวงพ่อสุนดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส แล้วก็ทราบว่า ได้ฤกษ์ได้ยาม ที่พอเหมาะจะทำ วัตถุมงคลชนิดหนึ่งแล้ว จึงได้ทำการพลี ขอต้นไม้สองต้นนั้นมานะครับ แล้วก็นำไปตากให้แห้ง จากนั้นให้ช่างนำไปแกะ เป็นรูปหนุมาน จากนั้นหลวงพ่อสุนก็นำหนุมานแกะทั้งหมดที่ได้ครับ ใส่ผ้าขาว แล้วก็ปลุกเสกต่อเนื่องเป็นเวลานานมาก เมื่อปลุกเสกเสร็จก็นำไปแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหา หรือคนที่มาร่วมทำบุญที่วัด ซึ่งหนุมานแกะของหลวงพ่อสุนเชื่อว่า พุทธคุณทางด้านดีเลิศเลยคือแคล้วคลาดปลอดภัย ฟันแทงไม่เข้า แล้วก็เป็นด้านเมตตามหานิยม มีโภคทรัพย์ เพราะทำได้ยากมากครับ ใช้เวลาในการทำหนุมานแกะนี้นานมาก ซึ่งในปัจจุบันนี้ นอกจากสิ่งที่ผมพูดไป วัตถุทางธรรมชาติหลายอย่างที่ เกจิในปัจจุบันหลายท่านหลายรูปนำมาปลุกเสก เช่นนำเขี้ยวเสือมาจารอักขระแล้วมาปลุกเสก เป็นวัตถุมงคลก็มี หรือการนำตอกจักสานมาทำเป็นเฉลวเหมือนเรื่องที่ผมเคยเล่าไปก็มีนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ รวมเรียกว่าเครื่องราง ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะเริ่มแยกออกแล้วระหว่างพระเครื่องกับเครื่องรางของขลัง แต่ทั้งนี้มีคำถามหนึ่งถามว่า แล้วผมจะเช่าหาเครื่องราง ของขลังวัตถุมงคลต่างๆได้อย่างไร ผมต้องแนะนำตามนี้ครับ คือถ้าเช่าหาจากวัด ที่เชื่อถือได้ จะสบายใจที่สุด เพราะวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังหลายๆอย่างครับ ปัจจุบันนี้ตามท้องตลาดก็มีการทำของเลียนแบบขึ้นมา ซึ่งถ้าเราเพิ่งเริ่มศึกษาเราอาจจะไม่ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นของแท้หรือของทำเลียนแบบ จึงแนะนำว่าเช่าหาจากวัดโดยตรงจะดีที่สุดนะครับ ในส่วนวันนี้ ก็คงต้องลาทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ กับตอนที่หนึ่งของครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่อง ทั้งนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านว่า ถ้าใครมีคำถามอะไร ก็รบกวนสามารถไลน์มาถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้ และถ้าผมมีข้อมูล ผมก็จะรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อนำเสนอใน อี พี ถัดๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ รบกวนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผลิตผลงานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ